วิดีโอสอนภาษาอังกฤษฟรีสำหรับเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง โดยเว็บไซต์เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ฟรี tonamorn ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดบทเรียนต่างๆด้วยนะครับ ยี่สิบ คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มักออกเสียงผิด การออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ถูกต้อง สามารถสร้างปัญหาในการสื่อสารได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นในวิดีโอนี้จะมาพูดถึงคำศัพท์ ยี่สิบ คำ ที่คนส่วนใหญ่มักจะออกเสียงผิด ซึ่งเป็นคำที่เรามักใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วยนะครับ ยังไงก็เตรียมปากกากระดาษมาจดคะแนนด้วยนะครับ ว่าออกเสียงได้ถูกต้องกี่คำ มาเริ่มกันที่คำแรก สำหรับคำนี้สำคัญมากครับ แน่นอนว่าเราส่วนใหญ่คงจะต้องซื้อของกันทุกวันอยู่แล้ว และเมื่อซื้อของเสร็จเราก็จะได้รับใบเสร็จ ซึ่งใบเสร็จภาษาอังกฤษ คือคำว่า receipt receipt ตัวนี้คนส่วนใหญ่มักจะออกเสียงว่า receive นะครับ เพราะเห็นตัว p แต่จริงๆแล้วนะครับ ออกเสียงลงท้ายด้วยเสียงทอทหารนะครับ เสียงเธอ เป็น receipt คำที่สองครับ น้ำผลไม้ juice juice มักจะออกเสียงเป็นจุ้ยแต่คือไม่ใช่นะครับ จะต้องออกเสียงว่า juice คำที่สาม ผัก vegetable vegetable คำนี้จะออกเสียงเป็นสามพยางค์นะครับ คำที่สี่ครับ หัวหอม onion onion ไม่ใช่ onion นะครับ ต้องออกว่า onion คำที่ห้า ข้อผิดพลาด error error ไม่ใช่ error นะครับ แต่ต้องเป็น error คำที่หก ดาบ Sword sword ไม่ใช่ sword นะครับ ต้องเป็น sword คำที่เจ็ดครับ คำนี้คุ้นเคยกันอยู่ใช่ไหมล่ะ บางคนอาจจะกินบ่อยหน่อยนะ ยาแก้ปวดลดไข้ครับ แอสไพริน ภาษาอังกฤษ ต้องพูดว่า Aspirin aspirin ออกเสียงสองพยางค์นะครับ aspirin แค่นี้นะ จะไม่ได้พูดว่า aspirin เหมือนในภาษาไทยนะครับ คำที่แปด อนุญาต Allow allow แปลว่าอนุญาตนะครับ เอ่อ บางคนเนี่ยเห็นว่า L O W แล้วอ่านว่า allow อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องอ่านว่า allow คำที่เก้าครับ เสียง Volume volume ตรงนี้นะครับจะไม่ใช่ volume นะครับ มันเห็นตัว L ก็จริงนะ แต่ว่าเราเนี่ยจะออกเสียงเป็นเสียงเยอะๆนะครับ เป็น volume volume ลองฝึกดูนะครับ คำที่สิบ เนยเทียม Margarine margarine นะครับ ตรงนี้ที่คนไทยเรียกกันว่ามาการีนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราพูดว่ามาการีนเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจนะฮะ ต้องออกเสียงว่า margarine สิบเอ็ด ครับ ช้าง Elephant elephant ตรงนี้ไม่ใช่ eleven นะครับ แต่ต้องเป็น L นะครับ แบบนี้นะ elephant elephant สิบสอง ครับ เกาะ Island island นะครับ เกาะที่มีน้ำล้อมรอบนะครับเราจะไม่ออกเสียง S ตรงนี้นะครับ จะไม่ใช่ Eastland หรือว่า Iceland นะครับ แต่จะต้องเป็น island island คำที่ สิบสาม ครับ ความยุ่งเหยิงนะครับ ไม่มีระเบียบนะครับ Chaos chaos นะครับ ตรงนี้จะไม่ได้ออกเสียงเป็นชอช้างหรืออะไรที่คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าเอ้ยมันออกเสียงเป็นเสียงชอช้างหรือเปล่านะครับ จริงๆต้องออกว่า chaos นะครับ คำที่สิบสี่ ฟัง Listen listen นะครับ ตรงนี้จะมีคนที่ออกเสียงว่าเป็น listen นะ โดยเฉพาะคนที่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษใหม่ๆนะครับ พอเห็นเป็น ten ถูกไหม เราเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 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 ten ก็เลยออกเสียงว่า listen ไม่ใช่นะครับ listen listen คำที่สิบห้า เหล็กนะครับ หรือว่าเตารีด Iron iron ตรงนี้นะครับจะไม่ได้ออกเสียงรอเรือนะ ไม่ใช่ iron นะครับ จะต้องเป็น iron iron คำที่สิบหกครับ ภาวะที่เป็นหนี้นั่นเองครับผม เป็นหนี้ Debt debt นะครับ ตรงนี้จะไม่ออกเสียง b boy นะครับ จะออกเสียงว่า debt แบบนี้นะครับ คำที่สิบเจ็ดครับ ท่าเรือ หรือว่าเมืองท่านะครับ คำนี้นะครับ ในภาษาอังกฤษจะออกเสียงว่า key key แค่นี้เลยครับ สั้นๆ ง่ายๆนะครับ เสียงสระอี key คำที่สิบแปดครับ ไฟ Fire fire ตรงนี้นะครับจะออกเสียงเหมือนสองพยางค์นะครับ ก็คือจะมีการทิ้งหางเสียงนิดนึงนะครับ จะไม่ได้ออกเสียงว่า fry ไฟอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับ จะต้องเป็น fire fire คำที่สิบเก้าครับผม คำว่าอัตราส่วน Ratio ratio ตรงนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ออกเสียงว่า ratio หรือ ratio อะไรแบบนี้นะครับ คือเราจะออกเสียงเป็น ratio โดยที่ตรงคำว่า chio นะครับ ข้างหลังเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะรวบนะครับ ให้มันสั้นๆนะ ให้มันอยู่แทบจะติดกันไปเลยนะครับ เสียงมันก็เลยจะกลายเป็น ratio ratio แบบนี้นะครับ คำที่ ยี่สิบ ครับ ห้องสมุด library library นะครับ อันนี้ไม่ใช่ library นะครับ ต้องออกเสียงเป็นเสียงสระไอนะครับ library library
Receipt. Juice. Vegetable. Onion. Error. Sword. Aspirin. Allow. Volume. Margarine. Elephant. Island. Chaos. Listen. Iron. Debt. Key. Fire. Ratio. Library.
ถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น ต้องเข้ามาฟังบ่อยๆนะครับ และอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดบทเรียนต่างๆ และสามารถเรียนภาษาอังกฤษฟรีทุกระดับที่เว็บไซต์ tonamorn ดอท คอม.